วิธี set up เข็มโครโนกราฟนะครับเมื่อเจอปัญหาดังนี้นะครับ1คือเนี่ยเมื่อเรากดปุ่มเนี่ยครับเป็นการสั่งงานจับเวลา เห็นไหมครับตัวนาฬิกาก็จะ ทำงานตัวเข็ม วินาทีใหญ่ หรือตัวเข็มสีแดงจะเริ่มทำงาน ทีนี้ตัวเข็มสีแดงเนี่ยครับเมื่อหมุนครบ1รอบเนี่ย ตัวบันทึกนาทีตรงวงเนี่ยครับจะเริ่มขยับเพื่อบันทึกว่าอ่ะนาฬิกา ได้ทำการบันทึกไปแล้ว1นาที ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่า เข็มโครโนกราฟเนี่ยครับเวลากด stop และ reset เนี่ยมันไม่กลับมาที่ศูนย์ สาเหตุก็เพราะว่าในกรณีที่เราเนี่ยเปิดระบบโครโนกราฟค้างไว้แบบนี้ครับ มันจะกินแบตเตอรี่สูง ดังนั้นเนี่ยระบบเนี่ยจึงทำการตัดวงจรตรงจุดเนี้ย ให้ระบบโครโนกราฟเนี่ยครับหยุดทำงาน อันนี้ขยับไป1ขีดแล้วนะครับ เมื่อหยุดทำงานเนี่ยครับ แบตเตอรี่ก็จะประหยัดมากขึ้น แต่เมื่อวงจรตัดเมื่อไหร่เนี่ย เข็มไปหยุดที่ตรงไหนเนี่ย เวลาเรากดเล่นใหม่เนี่ยครับ มันก็จะไปอยู่ตรงนั้นแหละครับนะอย่างยกตัวอย่างตัวนี้ครับ เรากด stop ใช่ไหมครับแล้วเราก็เข็มเสี้ยววิอันนี้ส่วนร้อยนะครับเศษ1ส่วนร้อยวินาที พอเรากด reset เนี่ย แทนที่เข็มมันจะกลับมาที่ศูนย์ นะครับเนี่ยตัวนี้ต้องกลับมาที่12ตัวนี้12ตัวนี้12ปรากฏว่ามันอยู่ไม่ตรงตำแหน่ง ดังนั้นเนี่ยครับเราสามารถปรับแต่ง ตั้งเองได้นะครับ ด้วยการ คลายเม็ดมะยมก่อน โดยปกติแล้วเนี่ยครับตำแหน่งช่วงฟรีเนี่ยเราจะไม่สามารถสั่งงานอะไรได้เลย เมื่อเราดึง step เบาๆ ตัวเข็มวินาทีล่างเนี่ยครับ จะยังทำงานอยู่ตำแหน่งเนี้ยสามารถที่จะหมุน ตั้งวันที่ได้ วันที่ตรงตัวนี้ นะครับอันนี้ก็ ในตำแหน่งนี้ครับเราสามารถที่จะ กดปุ่ม ตัวนี้ ด้านบนดูว่าเข็มอะไรขยับครับ เข็มส่วนร้อยขยับ ให้เราทำการเซตเข็มส่วนร้อยตัวนี้ครับกดค้าง วิ่งเร็วกดทีละ1ครั้ง วิ่งทีละ1วิเราก็เซตให้ตรงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราลองกดปุ่มนี้อีกทีหนึ่งดูซิว่าเข็มอะไรขยับตอนนี้เข็ม สีแดงตรงกลางขยับ นี้ผมก็จะทำการ reset ทีนี้มันครบ2ตำแหน่งแล้ว เราได้2เข็มมันยังขาดอีกเข็มหนึ่ง ไอ้เข็มตัวเนี้ย เอาไปซ่อนไว้ตรงนี้ครับตรงตำแหน่ง ตั้งเวลา เมื่อเราดึงมาอีก1 step เข็มวินาทีตัวล่างจะหยุด นะอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งตั้งเวลา ให้เราลองทดสอบกดดูว่าเวลาเรากดปุ่มบนปุ่มล่างเนี่ย เข็มขยับไหมนะอย่างนี้ผมกดเลข4ไม่มีการสั่งงานใดๆเลยก็ลองกดปุ่มเลข2ดูด้านบน เราจะเห็นว่าเข็มสะสมนาทีเนี่ยครับขยับ เราก็ทำการ set up ให้ตรง เนี่ยครับ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเรากดกลับเข้าไปแล้วเนี่ยครับ เราตั้งเวลาตั้งวันที่อะไรเรียบร้อยตอนนี้เข็มทุกอย่างจะ พร้อมที่จะจับเวลาแล้ว ให้เราทำการกด start ปึ้ม stop ปึ๊บ นะครับแล้วก็กด reset ปื๊ด อย่างนี้เข็มทุกอย่างก็จะกลับมาตรงแล้วครับ